สวัสดีค่ะพี่น้องที่ป้าบ่ปากเนี่ยเพราะหยังเด้ ป้าฟังเสียงนกกับเสียงกวางจ้ะ ว่าหันเขาฮ้องแตกจากๆอยู่พี่น้อง นะ ฮ้องแตกจากๆโอ้เงียบสงบมากเลยจ้ะพี่น้องค่ะ เงียบสงบในป่า ตอนนี้ วันนี้ ตอนนี้นะ บ่ายสามเออเบิ่งนะดิบ่ายสามบ่ายสามครึ่งจ้ะ ซ้ำๆก็หกโมงแลงอ่ะพี่น้อง ซ้ำก็หกโมงแลงในทุ่มหนึ่งนี่แหละมันเริ่มมืดสลัวเข้ามาแล้วจ้ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งบ่เว้าแฮงเพราะว่า ย้านกวางย้านกวางตกใจ กวางพวกกวางพวกสัตว์ป่า แล้วบ่กล้าย่างเข้าไปลึกกว่านี้เด้พี่น้องเพียงบ่ มันมืดแล้วจ้ะมันมืดแล้ว แต่ขึ้นฮอดป่าเลยมาแวะเบิ่ง มาแวะเบิ่ง เห็นฮอดเห็ดเห็นฮอด เห็ดนางรมนางฟ้าเห็ดต่างๆนานาพี่น้อง แล้วยะ อืม เห็นฮอดกวางจ้ะบ่เข้าไปแล้วเพราะว่า กวางหน้านี่ กวางหน้านี่มีลูกอ่อนจ้ะลูกอ่อน อืม อืม เดี๋ยว โอ้ย มาเบิ่งใบไม้หล่น หมดไปมาสำรวจป่าเบิ่งว่าใบไม้หล่นหมดไปมื้อนี้วันหยังวันที่เท่าใด วันที่สิบสี่เดือนสิบเอ็ดจ้ะ ด้วยความอากาศหนาวเย็นโอ้ยทั้งต้นไม้ก็เห็นเห็ดพี่น้องแล้วเห็ดสูงอะค่ะ เห็ดอยู่สูงมากอะจ้ะพี่น้อง <laughs> อย่าอย่าแปลงร่างเป็นลิงนะ จะได้ปีนขึ้นไปเอาเห็ดได้อะจ้ะ อือหือ <laughs> แต่บ่เอาหลายดอกเอาแค่จานเดียว เนาะหมายถึงคันเอาได้เด้ขี้คุยเนาะคุยจักหน่อยกัน ถ้าเอาได้จะเอาหนึ่งจานนะ ถ้าเอาหลายมันได้ไปเป็นภาระ อยู่คนเดียวกินปากเดียวท้องเดียวพี่น้องก็สิกินได้แค่จานเดียว แล้วเจ้าสิเอาไป ไปขังไว้ในถังแข็งนะคะใน freezer นะ เป็นปีๆมันก็บ่แซ่บจ้ะ มันก็บ่มีรสชาติแซ่บอิหยังดอกนะ แล้วอีกอย่างนะพี่น้องมันนั่น ถังแข็งป้านี่ ก็มีปลาโอ้ยอยากได้ใบไม้เด้ใบไม้งามพี่น้องมึงนี่ โอ้พี่น้องใบไม้งาม งามมากๆเลยจ้ะ โอ้ยใบไม้งามเก็บกัน สีสวยมากอันนี้สีเหลืองตองโอ้นะจ๊ะพี่น้อง นะ มีอีกไหมอ่ะ มีอยู่จ้ะแต่ต้องเอาใบสวยเนาะ นะ โอ้ยนี่ แล้วก็ นี่ยังวะ ตู้แข็งเนาะจ้ะตู้แข็งฟิเซอร์ ป้าอยู่คนเดียว ป้ามีตู้แข็งสองตู้พี่น้องตลกวะ มันก็มีสัตว์ต่างๆอยู่ในหันนะ ว่าเป็นสัตว์เลี้ยงเลยค่ะอาหารของป้าเองอะจ้ะ มีปลามีปูมีกุ้งมีหอย ก็มีเนื้อ หมูจ้ะระบุนะเนื้อหมู ก็มีเนื้อวัวไม่เอา ไม่เอา <laughs> โอ้ยดิ <laughs> ไม่เห็นขอนนี่นะจ๊ะ นี่คือเห็ดขอนสนที่เน่าไปแล้วดำปื้อๆเลยจ้ะพี่น้องเออ อ่าข้าเจ้ามีเห็ดอยู่ปะปลานี่มีเห็ด ว้ายเสียงนกพี่น้อง เสียงนกเสียงนก เนี่ย เราได้เก็บใบไม้แล้วจ้ะ เราได้เก็บใบไม้ <laughs> เราได้เก็บใบไม้อะพี่น้องเริ่มมั่วละ เริ่มบ่บ่เป็นมั่วได้จ้ะนี่เนี่ย สวยไหมสวยมาก ในมือก็ถือถุงถุงหญ้ามอสจ้ะ หญ้ามอส นั่นลงมาทงนะ ว่าหันว่าสิย่างไปหารถ คือทอดปลาบ้างเนี่ย มึงยอดมอสเนี่ยพี่น้องงามเนาะ เขียวเป็นพรมขึ้นน้ำต้นไม้ไหม เขียวงามมาก ข่อยขึ้นฮอดเห็ดต้นนึงอยู่เนี่ยเห็ดตัวสั้นว่ะ ต้นนี้นะพี่น้องเนี่ย เขาเคยขึ้นเห็นนางฟ้าโอบขึ้นไปถึงหมดเลย ถ้าเห็นปีก่อนนั่นปี ปีก่อนโน่นแต่ปีที่แล้วบ่ขึ้นนะจ๊ะเนี่ยเนี่ย เนี่ยต้นน่ะพี่น้องเนี่ย นี่นี่นี่ ปีที่แล้วบ่ขึ้นนะปีก่อนนั่นหลายคักพี่น้อง แปลกมากเลย แต่ปีที่แล้วบ่ขึ้นปีนี้ก็บ่เห็น หรือว่ามันยังบ่ทันได้มาค่ะพี่น้อง แต่ว่านี่ เรามาเบิ่งทางนี้ เพราะว่า โอ้ยค่ำแล้วก็บ่ได้กลับบ้านง่ายๆดอก คันออกจากบ้านเขาป่าเป็นจั่งซี้พี่น้อง ไปมาลำมาง่อยไปเด้ เมื่อยปานใดก็บ่หยุดเด้พี่น้อง บ่หยุดย่างเด้ข้อยก็เลย เป็นด้านในเด้คันได้เข้าป่านั่น บ่มีถอย วันต่อไป บ่ฮู้ถอยบ่ฮู้หยุด เมื่อยปานใดก็บ่หยุดล้าปานใดก็บ่หยุด ว่างี้โอ้ย เฒ่าก็บ่รู้จักเฒ่าเด้คันเห็นป่าน่ะ ย่างอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้องพักไว้พักไว้นี่ นี่ทางนี้ข้อยเคยเห็นเห็ดอัน เอ่อ ย่างไกลจากรถมาเรื่อยๆว่าหันจะกำลังจะตั้งหน้าไปหารถนะพี่น้องนะ โอ้ยจับถุง โอ้ยนี่จังนะนี่มึงมอดพี่น้อง โอ้ยงามหายคนสะออนมอดคนมามาเบิ้งมอดนะ เนี่ยนุ่มๆพี่น้อง นี่น้ำมันนี่จ้ะ ขอนน้ำมันนี่ต้นไม้น้ำมันนี่สิมีเห็ดนะคะ เห็ดนางฟ้าเห็ดนางลมนะ เห็ดยานะจ๊ะ น้ำมันนี่แต่ นี่นี่ ต้นนี้ขึ้นบ่ปีนี่ พอปีก่อนน่ะป้าก็มาเบิงนะเห็ดหลายเห็ดนางฟ้าหลายนะคะพี่น้อง แต่บัดนี้ปีที่แล้วนี่ถือพายุโคลนลงมาจ้ะ อ๋อแม่นแม่นบ่นี่บ่ฮู้ว่าแม่นไหม ถือพายุโคลนลงมานะพี่น้องแต่ปีที่แล้วบ่มีเห็ดอะจ้ะ ไหนดูซิ มีเห็ดอะไรอ่ะ เห็ดหยังบ่ฮู้นะพี่น้องเด้อ อ๋อบ่ฮู้จักอะจ้ะนี่บ่ฮู้จัก นี่แหละเป็นต้นที่เห็ดเอ่อ ต้นนี่แหละเป็นเห็ดนางฟ้าหลายที่สุดแต่บัดนี้มันโคนลงมาไหมพี่น้อง อ๋อเห็นแล้วพี่น้องจ๋านี่นี่นี่ แต่คือมีดอกเดียวพี่น้อง นะมีดอกเดียว เดี๋ยวได้ป้าจะไปเติมกันอันในถุงก็ได้กำหนึ่งว่า ว่าสิว่าเอาหลายเด้ เอ้ยร่องรอยเห็ดอันขอนสนพี่น้อง ร่องรอยเห็ดขอนสนเต็มเลยค่ะ แต่ว่านี่ นี่เห็นว่าพี่น้องนี่ มันมันโคนลงมาเพราะว่ามันผุเนาะพายุมาพัดลงเนี่ย จริงๆแล้วหากเขาเบิดอายุแล้ว เพราะอัน คนดูแลป่าไม้เนี่ยเขาเจ้าต้องเอาต้นไม้ลงล่ะพี่น้องเพิ่นรู้ว่า เพิ่นเอาเครื่องมาตรวจแล้วเพิ่นสิรู้ว่าต้นใด หมดอายุอันแหมแล้วเพิ่นก็เอาลงอู้เสียดายอ่ะพี่น้องบ่มีเห็ด เห็นดอกเดียวอ่ะจ้ะนี่ เนี่ยเห็นดอกเดียวนั่นน่ะเห็นบ่ ปกติแล้วสิเต็มต้นเลยอ่ะตอนที่เขายืนต้นนะคะ ตอนที่เขายืนต้นนะคะพี่น้องนี่ เห็นอยู่แค่นี้ ตอนที่เขายืนต้นอ่ะว่างปีก่อนน่ะนะจ้ะบ่เป็นปีที่แล้ว หลายคักหลายแน่เลยพี่น้องขา โอบต้นเลยมันเถอะ นี่เกิดต้นกระถินพี่ม้านไงพี่น้องมีแต่ดอกใหญ่ๆงามๆ เขาจะเอามีดมาฟันเอามือละดอกสองดอกนะจ๊ะนี่ นี่ นะจะเอามือละ ดอกสองดอก นะเห็นไหม ที่มานี่ไหมหาเห็ดอันนี้มาเจาะเบื้องต้นนี่แหละพี่น้องนี่ สวยงาม แต่ต้นนี่ก็บ่เห็นเห็ดอะปีนี้ นี่ก็กฐินพิมานเนี่ยดำๆนี่แมนเบิดอะจ้ะ ปีที่แล้วขอนนี่ก็มีเห็ดนางฟ้าจ้ะพี่น้อง ป้าบ่ฮู้ว่าเขาออกหรือยังเนี่ยเนี่ยเนี่ย ปีที่แล้วหลายคัก นะ อ้ายนี่พี่น้องเห็นแล้ว ว่ามันเขาเฒ่าหรือออกแล้วบ่นี่นี่นี่เห็นบ่นี่ ป๊าดโธ่พี่น้องจ๋าดูโอ้โห โอ้ยแล้วเฒ่าแล้วโน่นโน่นโน่นเอ๊ะตะกะจินได้อยู่พี่น้องอู้พละ นี่นี่นี่พี่น้องเห็นมั้นี่ โอ้ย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  แน่ น่ะเห็นมั้พี่น้องเพิ่นเฒ่าแล้วดู เฒ่าแล้วอันนี้กินบ่ได้เลยเนี่ยเฒ่าจนแบบว่า น่ะเห็นบ่เนี่ยเฒ่าคักเลยพี่น้องดู ป้าดโถกอบักใหญ่บักเตเนี่ยกอเดียวก็ได้จานเนี่ยพี่น้อง เบิ่งเด้อค่ะพี่น้องกอเดียวได้จานเลยเนี่ยเห็นบ่ เห็ดอันเห็ดอันนางฟ้านี่นะคะ นางกวางเพิ่นมากินเด้อจ้ะพี่น้อง <laughs> นี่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  เอานี่แหละอ่ะโอ้มีดก็บ่ได้เอามาพี่น้องค่ะ อันนี้สิเอาไป เอาไปไปย้ำไปลาบ กินได้ดอกอ่ะพอกินได้ดอก เออคือสิบ่เอาอีก นี่ เอาสุดอกพอกินได้อยู่นะ แล้ว เอาใส่อีก เห็ดนี่ก็หลายนี่เห็ด อันนี้โอ้ยอ่ะ นั่นนะนั่นนะ โอ้ย แต่ก็คงสิหลายอะพี่น้องหลายหลาย ปีนี้ทำไมไม่หลายจ๊ะเออ นี่ โอ้ มืดแล้วมืดตึ๊ดตื้อเลย มืดมืดมืดโอ้ย แต่เก้าขอนนี่ก็บ่อึดนี่ แต่เก้าแต่แก่ขอนนี่ก็ไม่อึดอะ หรือว่ามันบ่ทันมานี่เว้ยฮะ หรือว่ายังไม่มา บอกได้ไหมว่าจะมาเมื่อไหร่ <laughs> เออ เนี่ยนี่นี่ก็บ่อึดเลย สองปีที่แล้วมาเอาในนี่หลาย ปีนี้ยังไม่มาเลยอ่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แค่นี้ก็โอเคโอเค หาเห็ดฤดูนี่นะพี่น้องหาน้ำขอนนะจ๊ะ นี่เดี๋ยวใบนี้ก็เป็นงามพี่น้องจ้ะ งามงามงาม ใบมันเหลืองเออเออเลยเห็นไหม เหลืองเออเอออยู่ พี่เก็บเอาเฉพาะใบที่เขา ค่อนข้างสมบูรณ์นะจ๊ะเดี๋ยวจะเอาไป ไปพึ่งไว้ พึ่งไว้ ย่างสำรวจสิดอกพี่น้อง สำรวจเบื้องน้ำต้นไม้ที่เขาเคยขึ้นนะจ๊ะ อ่า สำรวจเบื้องเห็ดตัวนี้ เห็ดนางฟ้าเลยจ้ะ ทั้งทั้งอีกเมื่อหนึ่งก็หลายหลายเลย ทางเขาเจ้าหลายก็หลายคักแต่เขาเจ้าก็ โอ้ย หลายคักก็หลายแน่ แต่ทางข่อยก็ขึ้นเฉพาะต้นไม้ที่สูงสูง เด้อจ้ะเด้อ นี่ฮะ ตรงนี้เป็นทุ่งนา ทุ่งนาแห่งนี้ เคยเห็นแต่อยู่น้ำต้นไม้ ต้นไม้ต้นไม้ อันนี้ โอ้ยเห็นอากาศอันเปียกๆสิขึ้นฮอดต้นอันนี้ น้อง ต้นเห็ดอัน เห็ดอิหยังเนาะเดี๋ยว เขาเอิ้นเห็ดอิหยังเห็ดหูหนู <laughs> บ่ได้ไปเบิ่งป่าเห็ดหูหนูนานนานนานเลยจ้ะ พูนเห็นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วเต็มต้นแล้วอีกแล้ว แต่ว่าสูงคักเด้อค่ะพี่น้องพุ่นล่ะ โอ้ยไปขึ้นอยู่สูงสูงไหม เห็นไหมหมองงามๆไหมพี่น้องเต็มเลย ซูมก็บ่ได้ดอกไอ้โทรศัพท์พุ่นล่ะ เจ้าว่าเห็นเนาะพี่น้องบ่เห็น โน่นๆๆเห็นแบบโอ้ยมันสะท้อนอะเนาะ คืนก็คืนอยู่น้ำต้นไม้เด้พี่น้องสูงๆเด้อจ้ะ เอ้ยเป็นตาเงิดได้เห็ดอ่ะ ข้อยก็เงืดเห็ดเงืดเห็ด <laughs> ขึ้นได้เที่ยเดี๋ยวไปอยู่เทิงฟ้าเนี่ย นะไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร พอทนได้ โอ้ยย่างเมื่อยเลยพี่น้องอันใบไม้ล้มๆเล็มๆเนี่ย อันนี้มันหลายค่ะเนาะ มันหล่นลงมาทับกันทุกปีทุกปีนี่ใบเนี่ยใบน้อยๆนึงได้ใบ ต้นโอ๊กนี่ใบน้อยๆนึงได้จ้ะ บ่ได้ใบใหญ่ใบโตอหย่างเลย แต่มันหลายพี่น้องมันหล่นทุกปีทุกปี นะ โอ้ย เดี๋ยวเขาจะเล่าเนี่ย พาเก็บเห็ด พาเก็บเห็ดพายางป่า โอ้ยมันยาวแล้วบ่ ยาวแล้วยาวแล้ว ยาวแล้วยาวแล้ว ยางป่ายางป่า นี่ต้นนี้มีใหญ่ปะ ต้นนี้ก็เพิ่งหักลงปีที่แล้วจ้ะพี่น้องนี่ ระวังนะนี่หล่นลงปีที่แล้วเนี่ย พายุมาหักตึมลงเลยล่ะ ไปจังไดบัดนี้โอ้ย นี่ นี่ก็พวกเห็ดยาจ้ะ กระถินพิมานขึ้นแต่ว่า อยากรู้ว่าจักน้อยเนี่ยมุเจ้าสิขึ้นเห็ดนางฟ้านางล้มไม่ค่อยบ่ แต่ต้นอันนี้ขึ้นนะจ้ะเดี๋ยวก็ขึ้นคือกัน อาย โอ้นี่ ทั้งนี้ขึ้นบ่ ขึ้นก็เอาบ่ถึงดอก ความสามารถไม่ถึงหรอกนะคะ นะคะนะคะ เบิ่งน้ำมันนี่เซ แต่เก้าก็ได้ในนี่ล่ะพี่น้องเห็นนางฟ้า น้ำขอนที่น้ำต้นไม้ที่ยืนต้นนี่แหละ เดี๋ยวไปเบิ่งข้างบนกัน My God นี่ ต่อขอนนั่นสิเนี่ยกูล่ะ พี่น้องเสียเบิ่ง กฐินพิมานหรือว่าไอ้เฮ็ดยาหรือว่าเกือกมาเนี่ยเต็มต้นเลยจ้ะ ต้นยืนตายก็ว่าธรรมดาเลยพี่น้องล่ะ เต็มไปหมดเลยพี่น้อง หลายคักหลายเนี่ยแต่ป้าหาเห็ดนางฟ้าจ้ะ เพราะเขาเคยขึ้นขอนนี่แต่ว่าเขาบ่ฮู้ว่า เขามาหรือยังนั่นไหม เกิดหรือยังเขาบ่ฮู้ ต้องไปทับถมกันหลาย อ๋อแต่อันเห็ดอันนี้มาแล้วพี่น้องเห็ดนางล้มนะ เห็ดนางล้มมาแล้วได้เห็ดนางฟ้าบ่ทันมา บ่ทันเห็นขอนนี่ มีบ่ไหนเบิ่งกันนะขอเบิ่งแน่ มีไหมโอ้นุ่นๆเห็ดนางล้ม เห็ดนางล้มมาแล้วแต่ว่าเห็ดนางฟ้าบ่โอ้โอ้แม่เจ้า เห็ดนางฟ้าคือว่าเห็นจ้ะเธอ เห็ดนางฟ้าไปไหน ฮะเห็ดนางฟ้าไปซ้าย พี่น้อง ต้นนี้ ใหญ่คักใหญ่แน่พี่น้องเอ้ยใหญ่จนว่าบ่งสิว่าจังใด ใหญ่คักหลายคักด้วยพุ่นล่ะเห็นไหม เต็มไปหมดเลย บ่หันที่สิว่าบ่หลาย อื้อหลายคัก ดู